สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ F แพทพูดชื่อดิ
S4
S4 นะครับ มาเราจะมาเล่นกันแพทชวนดิ
แอน
นี่ก็ตัวละครผมนะครับแม่นี่ซื้อของมาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ให้ผู้ชมมาได้ดูว่าผมโหดขนาดไหน
จากขนาดไหน
มาเร็วแพทชวนนะ
ไม่ชวน
ถุย ด่านนี้เองเหรอ ยากนะ
เออ
เอาก็เอาวะเดี๋ยว
ว่าเราโหดแค่ไหน
เอาก็ได้วะ
เล่นมากี่ชาติ
ไม่เคยชนะเลย กดดิ
แป๊บ ซื้อปืนก่อน
เดี๋ยวเราก็จะดูปืนด้วย ปืนอะไรดีวะ
ปืนขี้
ร้านค้านะครับก็มีปืนรูปหลากหลายรูปแบบนะครับ มี
เติ้ลกด
ระยะประชิดนะครับ มีปืนสั้น
ไม่กดเตะ
โอเคนะครับโอเค
เติ้ลกดไม่กดเตะ โคตรคูลอะ
โอเคนะครับ นี่มา
ดูดูเติ้ล
อยู่ไหนวะ เนี่ยระเบิดมาจากไหนวะแป๊บระวังระวัง เดี๋ยว
ไหนอะอยู่ไหน
มาแล้วนั่นน่ะเป็นกองเลยนี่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 ไอกองขี้ไอกองขี้ไอกองขี้ไอ้กองขี้ไอ้ นี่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 เอาระเบิดเอาระเบิดตกหลุม
โธ่
ไม่โดนใครเลย ยิงมันยิงมันยิงมันแพทแพทแพทโอ้เอามีดตบเหอะไอ้
ตบมันเลยเติ้ล
มีปืนฮิวไหม
มี
เศษเอ้ย
เอ้ย
นี่คือการประสานงานนะครับนี่นี่นี่
แปลงร่างแล้วโหด
โอ้ยเหนื่อยวะ โอ้ย
เอ้ยระเบิดไปสี่อัน ห้าแล้ว เฮ้ยย่า
นั่นแหละแพทสุดยอดถอย
ย่า ย่า เอ้ยย่า เอ้ย
ไอไวรัสไอไวรัสไอไวรัส
ย่า ตูม อ้าวหมด
แพทข้างหลังแพท
หมด
โอ้ยิงคุ้มกันกระสุนหมดทำไมวะ แต่ว่าเหลืออีกตัวเหลือตัวนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่
ขำ
อี
ขำเติ้ลกระสุนหมดทำไมวะ
นะครับผมจะอาจจะหยาบไปนิดนึงนะครับกำลังเครียดกำลังเครียด
โคตรด่ามาเติ้ล
ครับครับครับขอโทษครับ แหมแล้วคุณไม่ได้พูดหยาบละ
คำหยาบเติ้ลผิด
คุณโอครับ
ย่า
ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นนะครับกระสุนหมดแล้วครับแพทแม็กหมดด้วยครับไม่เหลืออะไรเลยครับตอนนี้เหลือแค่นี้แหละครับโอ้ยตาย
เก็บเร็ว
ตายอย่าเก็บอย่าเก็บเราไม่เก็บเราไม่เก็บยิงยิงยิง
เอื้อ บ๊ายบาย
แสดเอ้ย
มีดฟันมันเลย
เอ้ยโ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 ย
มัน แหม
ตีลังกา
โคตรกากอ่ะ อีกตาอีกตาเติ้ล
โอ้ย โอ้ย3 2 1ดึงดึง
อยากเห็นหน้าเครียดเลย
โอ้ยอุ้ยนั่นดาบใครอยากได้จัง พอจะซื้อหน่อย
ดาบพังแล้วเติ้ล
เล่นผีไหมแพท
ต้องเอาฮิวมาเติ้ลนี้ว่ะ
ไม่มีครับเดี๋ยว ไม่มีเลย
เอาดูดเลือดมาด้วยเอาฮิวมาด้วย
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นแบบสุ่มนะครับ
กดเลยนะครับ
ก็รอก่อนสิครับ
ขี้เกียจครับ นี่เท่ไหม
มันตบสักรอบ เพิ่งมาเทตอนนี้ทำไมไม่เทตอนเมื่อตะกี้วะ อ๋อนั่นมีเป็นกองเลยต้องยิงให้โดนทุกนัด
ต้องดูดเลือดมัน แล้วคิวล่า
อู้แบ็คคิวล่าจะตายแล้วครับ
มันไม่มีเลือด
จะดูดอะไรมันเป็นหุ่นยนต์จะดูดทำไม
อ้าวฮิวมันอีก
เอ้าไอ้เพชรทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้ช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยตีไง เจ๋งไอ้หนู
ใช้แต่ดาบ อย่า นี่ปืนเท่
เดี๋ยวฮิวเรารอฮิวเราเรายิงให้ สองฝั่งแพทถอยมาแพทถอยแพทถอย กระสุนหมดแล้วนะเว้ย <coughs> บอกว่าให้ถอยมา
โอ้ <laughs> เท่เท่
อุ้ยโอ้โหมัน
หนีเร็ว
แค่ตัวเดียวจะหนีทำไมวะ
หลายตัว
ไอ้นั่นมันของแพทอูแพทตีมากลับมาให้เราอีกเอือตายเลยแพทตีมาให้เราทำไมอะ
อ้าวเติ้ลนะ
เย้เกิดใหม่แล้ว
บอกแล้วมีเราทั้งที
เกิดใหม่ได้ไงวะแพท
ก็มันเป็นลาวไง
อ๋อมันเป็นลาว
เราเล่น
ลาวอย่างงี้ต้องชนะลาวลาวไอ้ลาวไอ้ลาวเอ้ยไอ้ลาวไอ้ลาวไอ้ลาวใช่ไหมมันเป็นอย่างงี้ไหม ไอ้ลาวไอ้ลาวขอยิงตัวเล็กๆก่อนเดี๋ยวค่อยยิงตัวใหญ่ไอ้ลาวไอ้ลาว ไอ้คิงดอมมาแล้วแพทไอ้คิงดอมไอ้คิงดอมไอ้คิงดอมไอ้คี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 ดอม
เติ้ล แย่แล้ว
เดี๋ยวไอ้คิงดอมไอ้คิงดอมไอ้คิงดอมยิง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 ค่อยๆเจาะเลือดค่อยๆเจาะเลือด หาบอสหายไปนะ
หนีเร็ว
คิงดอมคิงดอมเอ เอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ
อ่ะ
ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้คิงไอ้คิง ไอ้คิงบวกกับมันเลยครับบวกกับมันเลยครับเอาโอ้ไอ้คิงครับไอ้คิงไอ้คิงครับไอ้โดคิง
เอ้ย
ไอ้โดคิงตายแล้ว
ฆ่าได้33ตาย
ไปช่วยหน่อยเอ้ย อ้อ
ไอ้คิงไอ้คิงอ้าวฆ่าเพื่อนกู
อ้อ ตาย แพ้แล้วเติ้ลคนเดียว
โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ วิ่งครับ
ฟันมันเลย
เดี๋ยวป่า ชาวล็อกชาวล็อกเราคืออินดี้อินดี้
เจ๋งโหลดเสร็จแล้ว
อินดี้ อินดี้อินดี้แอะขี้แตกแล้วนะครับอินดี้
เหนื่อยตายไออินดี้เอ้ยอีกตาหนึ่ง
อินดี้ไม่ไหวแล้วครับ เป็นเล่นผีเถอะครับ
โอ้สี ไม่มีคนเล่นกับเรา
ดีบ้า
อือ no อือ no you know somebody love
S4 โหลดเสร็จแล้ว
Baby they get ที่เล็บ ไปเหอะ
เสียงอัปเดตจน
ลีกหนึ่ง
รอโหลดอีกอุ่น ไม่น่าเสียเวลาปิดเลยกู เดี๋ยวคุยกาลีน่า เย็ดทงเด็ดแถบ
เชิญมาสิคุณแพ็คคุณเชิญมาสิ
กาลีเนต
เชิญมาดิไอเติ้ล
ไอ้ย่ามีลูก
แพทได้อยู่นะ
ด้านใหม่ว่าเนี่ย
ปิดกาลีน่าเลย
แคน ขอเข้าแคนสักแคนดีกว่า
เจ๋ง S4 ลีซีซั่น3
ชาร์จเอ็นชาร์จ เย่ เอ็นชาร์จ
รอมันโหลด
เติ้ลตามเรา
30 ปีผ่านไป เติ้ลก็ยังเป็นเกมเหมือนเดิม
เติ้ลก็ยังไม่มีวี่แววกลับมา
ท่องใจ
เออเติ้ลอัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เติ้ลอัดอยู่อ่ะเติ้ล
เออเติ้ลพูดคำหยาบ
อัดอยู่อ่ะพูดคำหยาบ
อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ
ถ้าเกิด
จำได้ไหมครับไอ้พีบีคนที่กากที่สุดก็ไอ้เนี่ยแหละ
มั่วเนี่ย
เนมสมงเนมสมาร์ท
แต่ไอ้เหอมีดใครวะ
เออเนี่ย ฮะ
เติ้ลใครหน้าโดนเฮดช็อตบีดบินเลย
มาเล่นผีนะครับคราวนี้เล่นผีกดเลย
แย่และด่านใหม่แย่และด่านใหม่
เย่และแน่และเย่และด่านนี้โอ้โห
แย่และเราเป็นเลยแย่และ
เย่และแพทเป็นเลย
เอาปืนฮิวมาด้วยแย่และแย่และ
ตายแน่อีหนูมานี่อีหนูอย่าเจ๊ใจเย็นอีหนูอู้อีหนูอีหนูอีหนูวินแล้วอีหนูอีหนูอู้อีหนูอู้อีหนูอู้อีแพทเอ้ย
อีหนูเอ้ย อีหนู ผีเปื่อย
เราเป็นเป้าหมายแพทเหรอเนี่ย ตอนไหนวะ
เดี๋ยวดู S4 Lead ก่อน
นี่เขายิงแพทอยู่เขายิงแพทอยู่โอ้โห
โอ้ย น้อยแน่
อยู่ข้างบนอ่ะแพทไปฆ่ามันดิ
เราโดดเลือดมันก่อน
นี่มันยิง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 
เติ้ลชอบดูดเลือดคนแพท
ฮิวเหรอ
มันมีฮิวอีกโอ้โห
อยากตายใช่ไหมเนี่ย
แพทลำบากแล้วครับแพทลำบาก แพทลำบากแล้วมันฮิวให้กันนะครับโอ้โหโอ้ยตายแล้วครับเป้าหมาย
อีฮิวใช่ไหม
นี่ไอฮิวกระโดดขึ้นนะครับโอ้โหแพทไม่มีสเก็ตบอร์ดทำอะไรฮิวไม่ได้นะครับ
แค่ทำได้
ยิงยิงยิงไอฮิวยิงนะครับโอ้โหไอฮิวโดดลงแล้วครับโอ้โหเป้าหมายของแพทหนีไปแล้วนะครับเป้าหมายของแพทอุ้
นี่
ย หมดเวลานะคะแพทแพ้แล้วครับ
ชนะ
ชนะตีอะไรอะ
ฆ่าได้ตั้งแปด
ฆ่าได้แค่สองใครเป็นอะ
ได้8 คะแนนอ่ะ
แพทอยู่ไหนอะ มาเร็วแพท หิวให้เราด้วยโอ้โหไอ้นั่นตายแล้วแพทแพทขึ้นมาแล้วแพทขึ้นกระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาค่ะมันอยู่ตรงเนี้ย
แย่แล้ว
แพทเป็นเป้าหมายเราขอหนีก่อนแน่เราลนลุกหลง เนี่ยแอบอยู่เนี่ยแหละเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วแพท
เออ
เราเป็นเป้าหมายเหรอโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เราจะรอดูตอนเติ้ลโพสต์
นั่นผีผีหลอย
แล้วเราจะดูแล้วเราจะหาให้ดู
เออ ฮะ
หลอย <laughs> หลอย
เออโคตรร้อยอะ หือใช้ค้อนไอ้เซ่
ใช้แต่ค้อน
โหลดเสร็จแล้ว
หือค้อน
นั่นมีบาเรียมีคนปา
เราโหลด F4 เสร็จแล้วนะ
นี่ ไอ้นี่ก็ยิงโอ้โหยิงอยู่บนต้นไม้เป็นลิงหรือไงอยู่บนต้นไม้เนี่ย
ไอ้ลิงตายและไอ้ลิง
ไอ้ลิงดองคีไอ้นี่ก็กระโดดว่าว้าปัก
ผีไม่เกรียนใช้ปืน
ตาย เออ
ไอ้มาพูดเนี่ย
ถูกมาโบกมืออีกเดี๋ยวก็ยิงให้เลยใครเป็นผีวะ
โอ้โหใครมาตบเนี่ย
แคน แพทเร็วๆแพทหนีเร็วแพทหนีเร็วแพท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 แอบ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  assassin assassin ต้องแอบต้องแอบนี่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 เนียน เดี๋ยวนะ
นี่ ทางแอบ
มันไม่เนียนแพท ก้มด้วยก้มด้วยอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
เออเออ
แสดงว่าผีก็ต้องอยู่
ไหนขอดู
นี่แอบตรงเนี้ยแอบตรงเนี้ยเฮ้ยมันมาเห็นวะมันเห็นนี่ตรงเนี้ยมิดนี่โอ้โหคุมทั้งหัว แพทมันลงมาข้างล่างแล้ว
แพ้ข้างหลัง
แพท แพทอย่าไปตีมันแพท
โคตรบู๊อ่ะ เฮ้ย
บูชิ
แย่แล้วมันเห็นเราแล้ว
มันเห็นแพทแล้วอะ
เออ
นั่นโดนจนได้แสบ มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเราเราต้องถ่วงเวลาถ่วงเวลาเพื่อให้ทีมชนะ อยู่ไหนวะมองผีไม่เห็นเลยแสงแสงอะ ตายแล้วตายแล้ว
ส่งเวลาให้ผีชนะอ่ะเติ้ล
ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาไทย ผี
ยิงเลยเติ้ลยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่มันเห็นแล้ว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 
ยิง มันมาหาเติ้ลแล้ว
เราเป็น F4 หรือ
แอบแอบ
F4 หรืออะไร
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิงยิงยิงมันยิงมันยิงอยู่ยิงอยู่ไม่เห็นแล้วยิงอยู่ยิงอยู่เนี่ย
ยิงเติ้ลยิง เข้าไปฟันเลยแทงมัน
แอบแอบแอบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ฆ่าเราหรอก
แทงมันให้ร่วง
ยิงมันยิงมัน อัดลูกกระสุนเข้าไป แสดแสดแสดล่อมาทางนี้อีกจะล่อมาทำไมวะ
ชนะ
เย้ชนะ
เย้เราตกแล้วเติ้ล
เย้ เย้ชนะ
เชื่อว่าเดี๋ยวเติ้ลโดนเล็งเป็นเป้าหมาย คนที่สาม
ยังไม่โดนเว้ย แพทอยู่ไหนอะ แพทมาทางนี้แล้วแพทมาทางนี้แล้วไปเร็วขึ้นบนภูเขาไปเร็ว
หนี
กระโดดไปขึ้นแพทขึ้นมาเร็วขึ้นไปเร็วอู้กระโดดลงมาแล้วแพท แพทอยู่กับเป้าหมายนะโดดลงมาเร็ว ไปแอบแพท
อุ้ย
โอ้โหอยู่กับเป้าหมายอีกไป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  แอบแอบแอบอย่าให้ผีมันรู้อย่าให้ผีมันรู้ ไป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  เหมือนเล่นแสดงเล่นทับบี้อยู่เลย เฮ้ยโอ้โหผีเห็นแล้วแพท
หนีเร็ว
ถือมีดวิ่งถือมีดวิ่ง
ไม่ใช่พีบี
เหมือนกันแหละมันจะวิ่งไวกว่า แพทผีมันเห็นแพทยังใช่ไหมเราเป็นเป้าหมายเลยนี่โอ้โหบวกกับมันเลย
บอกแล้วเติ้ลเติ้ลไม่ยอมตาย
ตายแล้วครับพี่น้องได้ห้า นี่เราดูแพทอยู่นั่นน่ะ จะมากระโดดอีก โอ้แอะนอนแกล้งตายเหรอ
อืม
เนียนเนอะ ต่อยแรงไหมต่อยเจ็บไหม ยิงมันซะเจ็บเลย
<laughs>
เดี๋ยวดูเป้าหมายก่อน
แอดทำไมเราโหลด Activity ไม่ได้ล่ะ
โอกาสนะ
ลงได้
นี่โอ้โหเป้าหมายสู้สุดชีวิตแพท
โอ๊คใช้อะไร
ฮะ
โอ๊คใช้อะไรไอ้นั่นอ่ะ
อะไรใช้อะไรล่ะ
ใช้ Explorer ป่ะ
ใช่ Internet Explorer
อุ้ย
แพทหลบหลบแพทหลบแพทหลบเฮ้ยมันยังไม่เห็นนะ
อ้าว ด้วย
เฮ้ยแพทเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
เปิด Internet Explorer แป๊บเดียว
จริง
ไม่เห็นด้วย
จริงไปแอบไปอะ นั่นแพทโดนแล้วถอยแล้วดีเดี๋ยวดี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 เอ๊ะวิ่งเอ๊ะเอ๊ะกระโดดเอ๊ะกระโดดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหลบอุ้ยเอ๊ะโดนเรียบร้อย
อุ้ย มันแปลงร่าง
ไอ้นี่ก็เป็นลิงเนอะไอ้แมวอ้าวแมวโดนเป็นเป้าหมายครับเย้ชนะ
แมวจบ
S 4 League
ใครเป็นวะโยโยอะไรก็ไม่รู้ไอ้แมวเว้ย
อ่าแต่ว่าไอ้แมวเมื่อกี้
แพทมาเร็วแพทถ้าเก่งก็ แพท
ได้
ผีอยู่ข้างหน้าเรา แอบมาหาที่แอบนี่แอบตรงนี้
เนี่ย
แอบตรงนี้แอบตรงนี้แพท แอบแล้วมาแอบแล้วมาแอบมา ไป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 
Assassin เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โคตรเหมือน assassin อะ เฮ้ยจุ๊บอุ๊บนี่ก้ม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 เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ
อ้อ
เจอเหรอ ปึ๊บ ไอ้นี่ต้านเวลาไว้โคตรนานเลย โหดนะเนี่ย ไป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  แพทก้มดิ โอ้ยไม่ assassin เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราแล้วแพทหนีไปเลย แพทไม่ต้องสนใจเรา เราจะมาต้านกับมันเอง โอ้ยโดนแพทไม่ต้องไป แพทโหด ฟันมันโอ้โห ฟันมัน
อ้อเหนื่อย
มัน
ไม่มันเห็น
ตายตายยังก้มทันยังก้มทันนะ
อ้อ
โดนโดนโดนเลยเหลือเท่าไหร่นั่นน่ะ
หนีเร็ว
โดนโอ้โหโดนไล่ล่าโดนไล่ล่า มันตามหลังแพทอยู่อะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า
เออ เอ้ยรอดรอดยังรอดยังรอดแพทยังรอดยังรอด
เนียนเนียน
เนียนไว้เนียนไว้เฮ้ยข้างล่างข้างล่างอ๋อไม่ใช่ข้างล่างเพื่อนเราข้างล่างเพื่อนเรา
ไม่ โคตรเนียนอ่ะ ฟันมันแล้วหนี
แพทอย่าอยู่ใกล้เป้าหมายอย่ากูนานชนะเย่ โหตกอันดับเลย
อ้าวโดนฆ่าเฉยเลย
เรา login ไม่ได้อ่ะ
เย่เราเป็นผี
สมัคร
ไอ้แพทอยู่ไหน
<laughs>
เจอตัวแรกแล้วตัวแรกตัวแรกไหนวะไอ้ไหนไอ้แน่ โอ้ยใครมาบวกวะ โอ้ไอ้แพท อยู่ไหนวะไม่ตีอยู่ไหนวะ ขอฆ่าเป้าหมายก่อนไม่ได้เหรอ แพทไว้ทีหลัง
เฮ้ยเราโดนบล็อกแล้ว
คิวไปหนึ่งอี
เราโดนบล็อกแล้วเดินรหัสเราถูกแบนแล้ว
โคตรหาเนาะ
โคตรฮาเลย
เล่นยังไม่ทันจะเล่นเลยอะรหัสถูกแบนแล้ว
ใครมาแอบเนียนวะ มันหายไปไหนวะ
TNK รหัสถูกแบนแล้ว
เฮ้ยเติ้ล
ไอแพทโดนไอแพทโดนไอ้นี่ฮิวอีกไอ้นี่ฮิวอีกเหรอฮะจะฮิวเหรอ
เล่นเล่นพีบีรอก็
เออโอ๊กเล่นได้ไหมเนี่ย
โดนแบนแล้วเมื่อกี้
สมัครใหม่ดิ
ขี้เกียจมันบอกว่ารหัสคุณถูกบล็อก อีก1 ชั่วโมงค่อยกลับมาใหม่
โอ้ ถ้า
คนต่อไปคือใครโอ้ยใครมาบวกวะ โอ้
เรา
ไอคนบวกมันก็ตายไปเหอะ
โอ้เติ้ล
เราจะดู
ไอคนบวกก็ตายไปเหอะ
YouTube ของไอเติ้ลใครเครียด
ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนวะ ไหนอยู่นะ
เออเติ้ลถูกตายมั้ง ใครมาเปิดโซฟีอะไรแถวนี้เนี่ย
ฮะ
แพ้ใช่ปะทีวี
ไม่ทันแล้วแพ้แล้ว
เติ้ลแพ้
โหย
เติ้ลกับแพ้เด็ก
เย่ แต่
เติ้ลเด็ก
เรานำแพท เราตอนนี้เรานำแพทอยู่นะ
อ้าวเติ้ล
อ้าวน่ากลัวจุงเบย
ถ้า นำเติ้ลก็โดนเล็งก่อนดิ
ไม่เป็นไรหรอก
เติ้ลโดนเล็งดิ
แต่ได้ตังค์เยอะเว้ยเฮ้ยแพทผีมันเห็นเราแล้วแพทถอยแพทถอยแพทหนีไปเร็วแพทหนีไป
ย่อ
ยอมเสียสละชีวิต
ผีอ้วนเอ้ย
แม่งฆ่าเราซะก่อนคนแรก
เห็นไหมเติ้ลยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อแพทแพท
ใช่แน่นอนเราต้องเสียสละ
ไม่เสียสละจะ
แพท มันเห็นแล้วแพทมันเห็นแพทแล้วโอ้โหยังแอบมันเห็นแล้วไม่ทันแล้ว โอ้มันชาร์จแล้วแพทมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว โอเคแพทมันไปฆ่าเป้าหมายแล้ว เลือดเหลือเท่าไหร่แพท
303
แพทมาฆ่ามันเลยร้อยเลยยิงชาร์จมันยังเล็งอยู่ยันแหละ มันหันมาทางแพทแล้ว
เออ
นั่นไม่ทัน
วิ่งช้าเกิน
บอกแล้วว่ามันหันมาทางแพทแล้ว อู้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 
ขำมันโดนลม
แพทแพ้เรา
แพทอีกกี่ตาถึงจะจบเหรอจะจบคลิป
ไม่ อีก7 นาที
อีก7 นาทีเหรอ
เออ
มาถึงให้จบด่านนี้แล้วพอเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเขียนตัว S กับ 4 ก็พอนะแพท
เออ
S กับ4อ่ะตัว S กับตัว4อ่ะ
S4 ผีสี่
S4 ผีก็พอแค่นั้นแหละ
เออ
เอสโฟตูด
S4 ตุ๋ย
ถุย เย้ชนะ ตานี้เราก็ชนะอีกแล้ว
ผีไม่มีตัวไหนชนะหรอก
แพทยังแพ้เลย
คนเยอะเกินอ่ะดูดิ
ใครเป็นวะ A S A S ชื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้ แต่แพทรอเราด้วย
เป้าหมายเป้าหมาย
แพทอยู่ใกล้เป้าหมาย
เราต้อง ป้องเป้าหมายไว้
แพทจะอยู่ใกล้มันดิเฮ้ยแพทมันอยู่ข้างบน
การเป้าหมายไว้
โอ้ไม่ใช่นะ เฮ้ยแพทมันมาแล้วยิงยิงยิง
เออ
โดนคนแรกเลย
การเป้าหมายไว้ อย่าให้มันฆ่าเป้าหมายให้มันฆ่าเติ้ลเลยฟันมันเลยเติ้ล
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
หาย
เอาหายไปไหนวะ
ฟังนั่นฟันมันเลย
อยู่ไหนวะ เอาหาย
เอาหายเอ้ยฟันมัน
อยู่ได้ไง
ไม่ทัน
ขี้แตก
ต้องเสียสละบ้าง
เสียชะ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดใช่ไหม อย่าให้มันฆ่าเป้าหมายใช่ปะ
มาแล้วเป้าหมาย
เป้าหมายหลบไป
หนี
เป้าหมายหลบได้ไอ้คนข้างบนก็ยิง
เป้าหมายโคตรเดือดนะดูดิ
เ
โคตรเทพอะสเต็ป
อ้ยโดนแล้วบินเลยกิ้ง
เพื่อ หลอย
ไอ้นี่ก็เป็นเป้าหมายต่อปืนทหาร ใส่หูฟังทำไมครับจะคุยสกายเหรอครับมาคุยกับผม
<laughs> โคตรกากอะ ปืนตำรวจ ยิงมัน
ยิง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 ไม่
เชื่อว่าเดี๋ยวมันยิงตาย
มันจะขึ้นมาแล้วเปลี่ยนที่บึ๊บอ้าวล่วงจบ
เลย
สกัดเรือไม่รอดโอ้โหใช้สเก็ตหนีไม่ทันไอ้นี่ก็
นี่ไอปีกไอปีก
ปีกไอ้ปีกหัวกว่านะเว้ยปีกหัวกว่าสเก็ตอ้าว
เฮ้ยหนีเร็ว ปีกหมด
ไอ้นี่ก็เป็นลิงอยู่บนต้นไม้เย้ชนะอีกแล้ว
โหดเติ้ล โคตรโหดอะเติ้ลปีกอ้าวตายเลย
<laughs>
เลย
ใครเป็นวะ1 2 1 1 1 1
หนีเร็วปกป้องเป้าหมายไว้
แบทแมนนี่ดิ
แย่แล้ว เป้าหมายอีกคนต้องปกป้องไว้ให้ได้
เดี๋ยวเราอยู่ตามหลังแพทเนาะ
เนี่ยของลูกเสือ เนี่ยตัวล่อเลยเนี่ยตัวล่อชั้นดีเลย
เดี๋ยวเราแอบซุ่มตรงนี้ก่อนมันคงไม่เห็นหรอก
มันทับปุ๊บยิงเลย
มาปุ๊บเติ้ลกลายเป็นเกย์ทันที
ถุย ไม่เห็นมาเลย
มาแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเราหลบก่อน
ไม่ทันแล้ว
โอเคมันตามเป้าหมายแพทมันตามแพทอยู่โอ้มันตามแล้วแล้วมันยิงเราแล้ว
มันอยู่ไหน
แมทตายแล้วเย้
โอ้ กระโดดไม่ขึ้น
เดี๋ยวเรามานะเดี๋ยวซื้อ
มันกำลังตามเป้าหมายอยู่แพทเป้าหมายอยู่บนเขามันกำลังปีนขึ้นมันกำลัง
โอ้ย
แพทฟันมันแพทฟันมันแพทฟันมันนั่นแหละฟันมันฆ่าแพทแล้วมันเห็นแพทแล้วมันเห็นแพทแล้ว เดี๋ยวของตีแพทแล้ว แพทหลบได้แพทขึ้นมาดิวิ่งขึ้นมาเร็ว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 เป้าหมายจะโดนแล้วเป้าหมายจะโดนแล้ว เอ้ยมันจะไม่ฆ่าเป้าหมายแล้วแพทมันบินแพทนั่นแหละดีแล้วมันยิงแพทมันยิงแพทอยู่เอ้ยแพทสุดยอดแล้วอย่างนั้นแหละดีแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
แอบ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 นั่นแหละนั่นแหละกำลังเสริมยิงนั่นบินเลย
โอ้ย เห็นด้วย เห็นด้วย
ดูเป้าหมายดูเป้าหมายเป้าหมายยัง
ป้องกันเป้าหมายไว้
เป้าหมายยังแอบเป้าหมายยังแอบนี่เป้าหมายตีลังกาหลบได้ครับโอ้โหสุดยอด
โคตรเทพอะ
นี่ครับนี่ครับ แหม่ขวัญใจวัยรุ่นจริงๆไอ้นี่ แม่ไอ้กระต่ายน้อยเอ้ยรู้แล้วทำไมมันกระโดดสูงมีกระต่ายมาเป็นเพื่อน เย่ เย่
มันเป็นคน
กุจิกุจิกุจินี่เป็นไงเป็นไง
รู้สึกมันตัวเตี้ยยังไงไม่รู้อะ
เออ เฮ้ยนี่โหกระโดดโคตรเท่ เหมือนรู้สึกไอ้นี่มันจะชินกับด่านนี้แล้วนะมันก็เลยกระโดดได้คล่องแคล่วอย่างเงี้ย ชนะแล้ว
โคตรโหดอะเดี๋ยวมันยิงพอดี
ยิง ไอ้นี่ก็เป้าหมายก็ยิงยิกเลยเป้าหมายตายไหมตายครับพี่น้อง
<laughs> โดนฟันตาย อีก3 นาที
เหลือ 3
หุ้ยอีกันโอ้อีกันเอ้ย
พัดอยู่ไหนอะ
หุ้ยปกป้องเป้าหมาย
เราปกป้องอยู่
ปกป้องเป้า หมาย
แพทยิงแพทยิงมันแพทยิงมัน
เอื้อ เจ้าตัว
โอ้โหโดนเลยเดี๋ยวขอชักกระสุนไป
เป้าหมาย
เราล่อมันมาก่อนเราล่อมันมาก่อนมันหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
เป้าหมาย
เป้าหมายโดนไปแล้วอีไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
เป้าหมายไม่โดนหรอก
ฟุตบอลเข้ามาใหม่เหรอการีน่า
เฮ้ยปกป้องเป้าหมายปกป้องเป้าหมาย
ตาย
ปกป้องเป้าหมายเร็ว
อยู่เราอยู่กับเป้าหมายแล้ว
แล้วก็อยู่กับป้าหมวยแล้ว
เป้าหมวย
เป้าหมายเป้าหมาย
งงแล้วสิอะไรคือเป้าหมวย
ฟิง ฟิงฟิง ฟิงเป็นไงสไลด์สไลด์เป็นไงโหดเวลาสไลด์ ดู
อะไรอ่ะ
ฟิงฟิง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ปี
หุย
ต้นตาย
ปกป้องเป้าหมายเออ
เออปกป้องสุดชีวิตแล้ว
ตาย โลก
มันเล่นหมัดอะ
เอ้าเป้าหมายตายเหรอ
เออตายด้วยกันเลย
ตายหรือออก
ดม ไอเป้าหมายตัวนี้ก็นั่งอึ้งฮือฮือดื้อดื้อดื้อใส่แว่นดำด้วยใส่แว่นดำใส่แว่นดำใส่แว่นดำทำไมวะ
พวกกันเทศเป็นตาม
ยิงปิกาจูขาดเลย
มันมาแล้ว
ไหนไอ้นี่ไม่ก็ยืนอือเด้ไหนวะ ไอ้ทหารเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเราคุ้มกันให้ ดาบโหดซะด้วย
บริ
ฮะ
บริการ
นี่เป้าหมายขึ้นมาแล้วโอ้เป้าหมายปีนเอ้ยไอ้ผีปีนมาแล้วผีปีนขึ้นมาแล้วโอ้ผีปีนไม่ขึ้นนะครับโอ้โหเขาไม่ปีนเขาบินขึ้นมาแล้วครับเขาบินขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็ล่วง
ดู
ไอ้เป้าหมายก็ยืนเอ๋ออยู่นั่นแหละ
ตู้โอ้โห
โอ้ ฆ่าไม่ตาย
แทนที่จะ ไม่ใช่ปืนนะ
เออควายเปล่าวะ เอ้ยเอ้ยนี่อ้าวไม่โดน
ไม่มีปืน โคตรอ่อนอ่ะ
โคตรกากเลย
แล้วมันมาฆ่าเราได้ไงเนี่ย
เออ
สรุปแล้วจบ
จบแล้วนะครับ เดี๋ยว
คลิปจะจบในเร็วๆนี้
แป๊บหนึ่งนะครับขอสรุปสัก
เฮ้ยได้ฟิวชั่น
เย่ได้การ์ดตัว A
ได้ฟิวชั่น
อะไรอะได้ฟิวชั่นคืออะไรอะ
การ์ดไง
เย่เราติดอันดับด้วย
เราก็ติด
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดกรุณามาเล่น F4 กันเยอะๆนะครับ เป็นเกมที่สนุกมาก โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ